ตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วที่พักของเราเขายายเที่ยง คุณนิตยา อันนี้น้าสาวของพระเอกสามบออันนี้น้าสาวคนเล็ก เป็นลูกคนเล็กเป็นน้องแม่ ไหนแพนมาดิแพนมาดิใครบ้างแพนนี่นี่คนนี้นี่มีมีมีคนหนึ่ง เยอะแยะลูกหลานเยอะไปหมด อันนี้ทำอะไร อันนี้ดาวร้ายลุงโดดเทพกุญชรครับผม
ครับสวัสดีครับ
ในมือถืออะไรฮะเนี่ย
มือถือน้ำปานะ
เรียบร้อย
อ่ะคนนี้
อันนี้อันนี้คุณป้า เป็นพี่สาวเอ่อคนที่สอง
บิงบิง บิงโก้นี่แม่อยู่ข้างบน
พี่สาวคนที่สอง อันนั้นลูกสาว
เบลเรียก
อันนี้พี่สะใภ้ฮะอันนี้พี่สะใภ้
เอ๊ะ
ถ่ายพี่สะใภ้หน่อยพี่สะใภ้
เสียบแล้วเสียบแล้วครับเสียบแล้วเสียบแล้ว
นี่พี่สะใภ้เอ๊ะอันนี้เมียทนายฮะ
อ่ะต่อไป
เมียทนายเป็นกลางกลางวันเป็นคนกลางคืนเป็นกระสือ
อ๋อ
บิงมองบิงมอง อันนี้
อ่ะยิ้มหวาน bye bye ก่อน bye bye บิง
ดูดูด้วย
บอล
พอพอพอ
อ่ะพอ
ออก YouTube พ่อออก YouTube
บอตัน
แม่พ่อบรรยากาศโอเคไหม
ตั้งตั้งเตาตั้งเตา
พ่อไปอยู่ไหนมาเนี่ย
นอนอยู่แล้ว
กูว่านะ ทำเชือกห้อยดีกว่าวะ
แซลมอนนะคะ
แซลมอนอันนี้ออก YouTube นะฮะ YouTube
แซลมอน
ออก YouTube หน้าหน้าไม่ดีเลย อันนี้ใครอ่ะอันนี้น้องไม้อันนี้ลูกของนนิด อันนี้ก็น้องสาว
ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกกันปะหน้าบอสตันอ่ะ
พาผมมา
เธอเดินเรา
พาผมมา ตามผมมา ได้ครับพี่
เห็นตูดอีก
ในห้องมีโต๊ะไหม
โอ้ยเดินดีๆ เบล
อันนี้น้องนิกครับน้องนิกพานุ
ดีเจของเรานะคะ
อันนี้นี่คือพี่ชายสหายรักผมเลยไปไหนไปด้วยกันตลอด ถ้าเป็นเรื่องทริปนี่คือเขาเพราะว่า เขาน่าจะมีตังค์ที่ทำให้พวกเราเกาะได้แล้ว ช่วยกันออกช่วยกันออก
บางบอสตัน
พูดถึงเลยอันนี้เนี่ยออก YouTube
เชื่อไหมเชื่อไหมเนี่ยสามารถกระโดดไปฝั่งนี้ได้เลยนะ อุ้มหลานกระโดดไปด้วยไหม
ดูเลยมั้ง
อ่ะดูพระอาทิตย์ตกดินทางไหนไปแล้วพระอาทิตย์ตกไปแล้ว
ดูสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย ชื่ออะไรคะ อายุเท่าไหร่ คิดว่าเราสวยไหม
สวยมาก <laughs> นู่นคือกังหันนะคะ ซูมไปไม่ถึงอะพ่อ นี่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 
ได้จะไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้
กังหัน เขื่อน
อากาศเย็นจะไม่ค่อยมีลม
มีปิงปองแล้วด้วย จะเมาก่อนไหม เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่ชายหน่อย พี่พูดถึงในการเที่ยวเนี่ยเราเราเราจัดกันมากี่ทริปแล้ว เดี๋ยวนะตั้งแต่บางแสนจำได้ป่ะ
บางแสนจำได้บางแสนนานาที่นานามา
บางแสนนี่คือ บางแสนนี่นั่งรถเขาเรียกรถอะไรนะที่ว่าเป็นสามแถวอะ
รถสองแถวแหละ
เออรถสองแถว แล้วก็ไปชะอำไปดูฝรั่งแก้ผ้าใช่ป่ะ ไปชะอำ
ผู้หญิงผู้ชาย
มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย
อ๋อ
แต่ส่วนมากก็มันก็เนาะ หญิงมันก็ตอนนั้นยัง
ใครจะไปมองผู้ชายล่ะ
พี่พูดเลยได้ไหมอะคะ
เออนานแล้ว
คือพี่รอวันนี้มานานมากสำหรับ
ฉันไม่ได้อะไรหรอกฉันตั้งใจไปอาบแดด แล้วก็ไปทริปชะอำแล้วก็ไปทริปไอ้นี่
สวยมากอะค่ะ ด้วยยังกัน
การการ
หัวหิน
แน่และที่
หิน
หัวหินวันนั้นเมียไปด้วย
สำคัญของโทรศัพท์ภาพในที่มืดคือสุดเก็บครบทุก
หัวหินแล้วก็ การอ่า
ไม่มี
แล้วก็มาเนี่ย
การ
นะคะ
แล้วก็มานี่
ฮะเอาหมดเวลาเอาเดี๋ยวพี่ขอพูด
กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ถ้าว่างถ้ามันว่างก็ไปได้ถ้าเกิด
ต่ออีกนิดได้ ไม่ได้
แต่นี่เสียดายพี่บิ๊กแกไม่ได้มาพี่บิ๊กเขาไปดูรถติดสติ๊กเกอร์รถใหญ่ พี่ผมมีเนื้อ
ดูบอสตันดิโห พี่บิงนี่นะสูง
ไม่เอาไม่เอา แม่ แม่
ใช่มันจะ
อะไรนะอุ้ยไม่เอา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 มันอันตราย
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะ
นี่ไง
มัน
ดึงปั๊บ